ที่หลวงพระบางเนี่ยวัดเยอะมากเลยนะครับ เดินมาตะกี้ผ่านหลาย ๆ ซอยมาก็อู้วัดเยอะมาก ก็เลยแวะชมหลาย ๆ ที่เลยครับ เห็นเมืองหลวงพระบางทั้งเมืองเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ตุลอยู่ที่ตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวตุลจะพาไปไหว้พระกันนะครับ ที่พระธาตุพูสีนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของตัวเมืองหลวงพระบางเนาะ เดี๋ยวต้องปีนเขาขึ้นไปแล้วก็ชมวิวด้านบนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตุลด้วยนะครับ นู่นนะครับ พระธาตุพูสีอยู่ด้านบนเลย บนยอดเขา เดี๋ยวไปกันนะครับ ตัวโรงแรมที่ตุลพักไม่ไกลจากพระธาตุพูสีมากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดโรงแรมเดี๋ยวตุลใส่ไว้ในรายละเอียดด้านล่างนะ ราคาคืนละน่าจะประมาณ 500-600 บาทนะ ถ้าแปลงเป็นเงินบาทแล้วก็อยู่กลางเมืองหลวงพระบางเลยแหละ โซนนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวขึ้นไปพระธาตุพูสีกันนะครับ พระธาตุพูสีเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองหลวงพระบางเนาะ เป็นภูเขากลางเมืองอะครับ ด้านบนก็จะมีพระธาตุเนาะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สำคัญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบ hiking หน่อยๆ แล้วก็ต้องมีการปีนเขาบันไดขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนกันนะครับ ที่ลาวเขาก็จะเคร่งเรื่องของการแต่งกายนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญนิดนึง มาถึงด้านบนแล้วครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาท ส่วนด้านบนก็จะเป็นพระธาตุพูสีนะครับ ก่อนขึ้นพระธาตุพูสีก็จะมีนะครับ จ่ายค่าธรรมเนียมค่าเข้าเนาะ ค่า ticket ก็ 20,000 กีบ 20,000 กีบ ถึงพระธาตุพูสีด้านบนแล้วครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของหลวงพระบางนะ แล้วก็จะสามารถเห็นวิวเมืองหลวงพระบาง แม่น้ำโขง แม่น้ำคานได้แบบ 360 องศาเลยครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศของพระธาตุพูสีนะครับที่ตุลถ่าย vlog มาฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตุลและพี่เนิร์ดด้วยนะครับพบกันใหม่ vlog หน้าจะพาไปเที่ยวที่หลวงพระบางที่ไหนฝากติดตามชมนะ